วาซาบินำเลย หกด้วย
ไม่ขี้ยืม
ไม่ได้ลืม
ทำไมกูสูงจัง
เออ สูงอะตัวสูงแบบ เนี่ย แล้วเวลาถ่ายก็คือ ต้องยังไงต้องอย่างงี้ ต้องอย่างงี้เหรอ
ผีทู
วันนี้เราจะไปกินโอยาร์ดกัน เป็นร้านประจำที่แบบ กินเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้ว <laughs> นึกร้านไหนไม่ออกไปโอยาร์ด เลยแบบว่า เออ นี่เรากินร้านเดิมซ้ำๆกันมากเกินไปป่าวะ หรือเราควรกินให้ครบทุกเมนู แล้วเราจะทำเป็นช่วงใหม่ที่ชื่อว่า เจ้าจิ๋วพากิน แล้วคนนี้คือคนที่พาไปกิน พาอ้วนตลอดเวลา แต่คนนี้กินเก่งกว่าเรามากๆเลยนะ เขาสามารถกินได้ทั้งๆที่เขาอิ่มแล้ว กินไปเรื่อยๆ
เป็นคนชวน
อะไรนะ
จิ๋วเป็นคนชวน
ชวนไงแต่ว่าเวลาอิ่มแล้วก็ยังกินต่อ เรียกง่ายๆว่า อิ่มแค่ไหนก็แดกต่อ ร้อนโคตรๆเลย
ร้อนมากๆเลย
จะบอกว่าร้านนี้เขามีทั้งอาหารไทยและก็อาหารญี่ปุ่น นั่งได้ทั้งสองฝั่งเลย วันนี้ร้านอาหารไทยมันเต็มก็เลยต้องมานั่งร้านอาหารญี่ปุ่น เอาเป็น bluefin เอ้ย yellowfin ปะ bluefin 2 คำพอไหม โฮตาเตะ2ซูชิ
นี่ของน้อง
ใช่ไหม
หอยปีกนก
หอยปีกนก มัมมัมก่อนแล้วนะ ขอลองชิมอันนี้ก่อน ตำข้าวโพดคืออร่อยมากวันนี้
ขอโชยุหน่อยครับ
เผ็ดอร่อย ข้าวโพดมันอร่อยมากเลยอะ จานนี้ไม่เคยสั่ง มาลองกัน แต่ไข่เค็มที่นี่เขาเรียกอะไรหมึกผัดไข่เค็มที่นี่อร่อย อร่อยไหม อันนี้ไม่เผ็ดไปหรอ อันนี้อร่อยนะ ใช้ได้เลย เนื้อปลาหมึกแบบ ช้อนตัวเองก็ได้ เอาถูกก็
มันดู
มันเข้าแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ทำมันเสียก็คือแบบ จะกินสวยๆไม่ได้เลย
เสียยังไงไม่เสีย
มันเสียความสวยงาม มีใครเป็นบ้างไหมว่าเวลากินสปาเกตตี้เราต้องคลุกแบบเนี้ย
ต้องคลุกดิไม่งั้นมันไม่เข้ากัน
มันเข้าเส้นอยู่แล้วเขาคลุกในเส้นมาอยู่แล้ว เดี๋ยวจะให้ความแพ้ระหว่างปลาหมึกผัดไข่เค็มเฉยๆกับอันนี้ โอ้เนื้อไข่เค็มยังเป็นก้อนเลยอะ อร่อยไหม อืม อืม
อร่อยคนละแบบ
อืมเนาะ อันนี้คือ bluefin bluefin อร่อย ถ้าเป็น yellowfin จะไม่มีท้องข้างบน อืม อร่อยเหมือนเดิม <laughs> มันก้อนใหญ่ไปหน่อย เป็นสปาเกตตี้ที่ถูกใจ ชอบเคยกินอันนี้ครั้งแรกปะผัดไข่เค็มยังไง
언제나 내게
มีความป้อน นานๆที หกด้วย <laughs> ป้อนทีไรเป็นเรื่องทุกทีอะ
อืม
อร่อยไหม
ทำมันคืออร่อยนะนุ่ม
หรอ ลองด้วยคายออกมากินด้วย ไม่แบ่งเลย ลองหายปีกนก ปกติชอบกินแต่ bluefin กัน อร่อยไหม อืม <laughs> วาซาบินำเลย อร่อย เนื้อย่างมาแล้ว อันนี้ก็อร่อยมาก เนื้อย่างร้านนี้มันจะค่อนข้างแบบนุ่มๆ มันเป็นเนื้อที่ไม่เหนียวอร่อย มีความแบบหวานๆเพราะว่ามันย่างสมุนไพรคุณเบสคะ
ๆอืม
รายการรีวิวอาหารเนี่ย <laughs> มันนั่งกินเฉย
เอ้าก็รีวิวไปสิ
ๆจะเป็นคัดเบสพากินหรือเจ้าจิ๋วพากินคนเดียว ที่ ลองครั้งแรกเลย มีความแบบฉ่ำอันนี้เป็นเนื้อย่าง เนื้อย่างนี้คือดีที่สุด ดีที่สุดของร้านไม่แน่ใจจริงก็ดีทุกเมนู มาลองหมึกนึ่งมะนาวกัน เชื่อไหมว่าแบบกินอย่างเงี้ยสองคนหมด <laughs> หมดตลอดเลยอะเห็นตัวเล็กๆคือกินกันเยอะมาก อร่อย พยักหน้าแต่ยังไม่ได้กินอะ พยักหน้าทำไม
ก็รับรู้ไง
รับรู้กันเลย แต่ว่าเหมือนยังขาดอะไรนิดนึงแฮะบอกไม่ถูก มันเหมือนจะแซ่บได้กว่านี้อะ
นี่ไข่
เมื่อกี้กินแต่ไข่ไม่ได้กินหมึกเลย ชอบไปกินข้าวตามร้านแล้วทุกคนก็จะมองว่าอันนี้สั่งสองคนจริงๆเหรอ แบบเต็มโต๊ะมาก แต่ไข่หมึกเขาแบบน่ากินมาก เฮ้ยจริงเราสั่งมาแค่นี้เหรอ ผิดคาด สปาเกตตี้คือดี
รู้สึกน้องชอบแบบสปาเกตตี้มากกว่าครับ
เพราะว่า
เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับข้าวอร่อยกว่า ที่เป็นกับ
แล้วแต่คนชอบปะ
เหมือนเส้นมันยังไม่เข้าไงมันแบบแข็งๆ
เราไปดูให้มันอ่อนหน่อย ก็อร่อยอ่ะไม่อร่อยหรอ จริงๆน้ำสปาเกตตี้ที่เหลือมันมีไข่เค็มใช่ไหมเอาข้าวลงไปคลุก วิธีกินแบบ จะเรียกว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะที่เขาเวลา มีน้ำเขาเรียกอะไรกินชาบูหรือซุปกันอ่ะแล้วเขาจะเอาข้าวลงไปเท เนื้อย่าง ครบแล้วค่ะ มีเนื้อย่างร้านไหนที่คล้ายๆแบบนี้บ้างปะ
ยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอเลย <laughs> อันนี้คือที่หนึ่งแล้วใช่ปะ มันนุ่มจริง เหมือนซดน้ำร้อนๆแล้วโอเคขึ้นเลย จริงๆอยากกินเมนูที่ชื่อว่า กุ้งผัดเลยกุ้งทอดเกลือใช่ไหม เพราะว่าไปกินที่ ร้าน <laughs> ชื่อร้านอะไร ออโดล่า ที่การแล้วแบบว่ามันอร่อยมากเลย แล้วพอจะมาลองหาร้านในไทยในไม่ใช่ในไทย <laughs> ในกรุงเทพกิน เห็นแต่รีวิวบอกว่ากุ้งไม่สดนั่นนู่นนี่ก็เลยไม่กล้าไปลอง มีร้านไหนแนะนำบ้างไหม ให้คนดูแนะนำเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปกิน แต่ขอแบบว่ากุ้งสดๆนะทุกคน ตั้งแต่วันนั้นที่มาโอยะแล้วสั่ง ตำข้าวโพดไปอ่ะ หลังจากนั้นก็คือสั่งตำข้าวโพดรัวๆ <laughs> กินแต่ตำข้าวโพดทุกวัน นี่คือสภาพแบบว่ากินหมดจริงจัง อันนี้ก็เหลือแต่น้ำแกง คือเกลี้ยงทุกรอบ อิ่มไหมคะ อิ่มหรือยัง ใช่เหรอ ได้ข่าวว่าสั่งซูชิอีกนะ
ชิ้นเดียวเอง ก็เป็น270
คืออะไรมีปัญหากับหูอีกแล้ว ทำไมมีปัญหากับหูไฟจัง
หัวหรือหัววะ มันจะ
ตัดทิ้ง หลอดกระดาษเล็กๆอีกแล้ว เอาหน้ามา อันนี้อร่อย
มีเนื้อพีชด้วย
เฮ้ยนี่คืออร่อยหรือว่า
เริ่มดีขึ้นละ
แค่จะบอกว่ามีเนื้อพีช
เมื่อกี้ยังไม่ได้คน
อันนี้เป็นชาพีช ชื่อร้านว่า
มีเนื้อด้วย
มีเนื้อพีชนิด อร่อย อร่อยเฉยเลย
แล้วแย่งอยู่แล้วนะ
จริง สรุปจบที่ร้านนี้ ไม่ไปละ
ไปปะล่ะ
พอใจละ
กลับไปเที่ยวกันต่อ
อันเดียวพอ ถ่ายแบบไป ไม่ ขึ้นไหม
คนยัง
ไม่ได้คน
ดีมาก
อะไรดีอร่อย
คำแรกหวานเจี๊ยบ
คำต่อไปตัดขา
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너.